คลิปนี้นะครับช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาเช็คเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ <laughs> อาการก็คือ น้ำมันเครื่องรั่วนะครับ นี่ครับเลอะเลยครับ เจ้าของเครื่องตัดตัดอยู่ก็น้ำมันเครื่อง หยดลงรองเท้านะครับ ก็ต้องมาถอดดูครับมันรั่วตรงไหนนะครับ มันก็มีรั่วอยู่หลายทางนะครับรั่ว ที่ท่อ น้ำมันนะครับท่อน้ำมันเครื่อง จากห้องแข้งข้างล่างครับไปหาหัวสูบข้างบนนะครับ แล้วก็อีกรั่วนึงก็คือรั่วซีลข้อซีลข้อเวียงนะครับ มันมันจะเลอะมาทางหลังนี่ครับมันก็มี ตัวหลังตัวหนึ่งตัวหน้าตัวนะครับมีสองตัว ตัวหลังจะเป็นตัวใหญ่ตัวหน้าเป็นตัวเล็กนะครับซีลข้อเวียง โอเคมาถอดดูกันครับ อันดับแรกก็ถอดฝา กรองอากาศออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดฝาครอบเครื่องออกนะครับ จะได้มองเห็น อืม มันเลอะมาข้างบนนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เลอะนะครับเห็นไหมครับเลอะอยู่ที่เสื้อ อาบมาที่คอยหัวเทียนนะครับเดี๋ยวถอดดูนี่อีกหน่อยนะครับดูไอ้ตัว อ่าตัวท่อน้ำมันนะครับ จะดูท่อน้ำมันได้ก็ต้องถอดถังออกด้วยนะครับมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมลองส่องดูก่อน ถังก็ สายก็มีมีแฉะๆอยู่นะครับปลายๆเดี๋ยวต้องถอดดูครับ นี่ครับสายนี้ครับที่ผมบอกเผื่อมันแตกนะครับนี่สายนี้ครับ สายน้ำมัน น้ำมันจากห้องแข้งนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับขึ้นไปฝาสูบหัวสูบ ก็มีรอยอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะรั่วตัวนี้หรือเปล่า ถ้ารั่วตัวนี้นะครับ ใบพัดมันก็ตีมันก็ได้นะครับเวลาไปนี่ครับใบ ระบายความร้อนตัวนี้นะครับใบพัดระบายความร้อน ตรงหลัง ต้องทำความสะอาดดูก่อนนะครับเพราะว่าเรามองไม่เห็นนะครับน้ำมันมันเลอะ อาจจะมีรอย รอย แตกรอยฉีกขาดประมาณนี้นะครับ น่าจะรั่วตัวนี้แหละครับ โอ้ใช่แล้วครับเห็นรอยรั่วแล้วครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูใกล้ๆ เห็นรอยแตกเลยนะครับรอยท่อมันแตกครับ เห็นแล้วที่ผมเห็นแล้วก็เห็นรูเลยนะครับ นี่ครับนี่นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับไขควงแยเข้าได้ไหมครับนี่ นี่ครับนี่เห็นไหมครับ แตกตรงนี้นะครับ ขาดนะครับมันขาด งัดออกมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรั่วตัวนี้นะครับ เวลารั่วน้ำมันมันมีแรงดันนะครับมันก็ดันออกมา พอลมตัวนี้มันก็ตีไปนะครับมันก็ดูดเข้าไป ทำให้เครื่องตัว ตัวเสื้อ เลอะนะครับเสื้อเครื่อง เลอะไปหานู่นนะครับหาคอยจุดระเบิดนั่นแหละนี่ โอเคนะครับปัญหาอยู่กับตัวนี้นะครับ ก็จะถอด เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนเลยถอดถอดตัวนี้ออกด้วยนะครับชุด ชุดขบูออกนะครับเพราะว่าสายตัวนี้มันอยู่ข้างในนะครับมัน ถอดชุดขบูออกชุดไอ้แล้วก็ไอ้ชุดตัวนี้ต่อ ตัวต่อขบูนี่นะครับ ต่อปากขบูนะครับออกนะครับเราถึงจะเอาสายออกได้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านปลายด้านบนจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับถอดแล้วก็จะล้าง ทำความสะอาดเครื่องด้วยนะครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าเราเปลี่ยนแล้วมันจะมีจุดรั่วจุดไหนอีกไหม ผมคิดว่ามีจุดเดียวนี่แหละครับรั่วจุดนี้นะครับสายน้ำมัน แตกนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ มีแค่สองตัวนะครับ มันก็จะเป็น เดือย เข้าไปสวมกับท่อไอดีนะครับ มีโอลิงอยู่นะครับ กัน กันรั่วกันฟิวนะครับผม นี่ครับ โอลิงตรงนี้นะครับ โอลิง ก็เห็นสายแล้วครับปลายเห็นไหมครับ เราออกเลยนะครับ มันจะมีกิฟต์ล็อกอยู่นะครับ อืมสายมันเปื่อยแล้วครับนั่นออกจะขาดเห็นไหมครับนี่ สายมันหมด อายุการใช้งานนะครับ หมดสภาพแล้วนะครับ เวลาอ่าเพื่อนๆเปลี่ยนก็เปลี่ยนของ Honda แท้เลยนะครับไอ้นี่มัน ของ ของทำเลียนแบบนะครับ ว่า เลียนแบบไอ้ Honda Gx สามห้า นะครับ เป็นตระกูล Gx สามห้า นะครับ เวลาเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนของแท้เลยนะครับ ครับสายตัวนี้ของแท้มีนะครับของ Honda ตอนนี้ผมก็จะถอดเครื่องเอาไปล้างด้วยครับ เห็นไหมครับเพราะน้ำมันเวลารั่วมันก็จะตี เสื้อนี่สกปรกครับ คอยก็สกปรกนะครับ ถ้าคอยสกปรกตรงนี้นะครับ ถ้าว่า ดินไปจับกับน้ำมัน มันทำให้ ขาคอยสกปรกนะครับ การผลิตไฟ เพื่อมาจุดระเบิดนี่ก็ไฟออกน้อยนะครับ ติดยากนะครับพูดง่ายๆโอเคเราก็จะถอด ถอดไอ้ชุดหางออกจาก ถอดหางออกจากตัวเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการถอด ให้รู้ว่าที่น้ำมันเครื่องมันสาดนะครับ มันสาดเพราะอะไรนะครับสาดเพราะว่าตัวท่อน้ำมันมันแตกนะครับ เดี๋ยวผมก็ถอดเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ถอดออกแล้วผมจะมาดูที่ซีลข้อเหวี่ยงว่า มันเลอะไหม ถ้าเลอะก็ซีลข้อเหวี่ยงรั่วเราก็ต้องเปลี่ยนซีลอีกนะครับ ครับถอดมาแล้วนะครับถอด ตัวหางออกจากเครื่อง ซีลเขาเอ่อซีลข้อเหวี่ยงไม่รั่วครับผมเอาไปฉายส่องดูแล้วนะครับแห้งอยู่นะครับ มันจะเลอะเฉพาะ ด้านนอกครับขอบขอบข้างนอกนี่ครับ นี่ครับเลอะหมดเลยนะครับคอยไฟ ครับโอเคครับผมก็จะไปล้างแล้วก็ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนท่อนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนท่อแล้วก็ผมก็จะมาติดเครื่องเทสดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะรั่วซึมตรงไหนอีกนะครับ โอเคนะครับ ผมไปล้างเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะใส่ท่อ ท่อก็ให้สังเกตนี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลูกศร ลูกศรที่ชี้ขึ้นบนนะครับ ขึ้นบนบนเครื่องแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นท่อ อ่า ไม่ใช่ของ Honda แท้ครับ Honda แท้มันหมดนะครับ ผมไปถามแล้วร้านค้าไม่มีนะครับ ก็เลยเอาของเทียบมานะครับ ถ้าเป็นของ Honda แท้มันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ รู้สึกประมาณนี้นะครับ ชี้ข้างบนนะครับ ไอ้นี่ก็มีลูกศรอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ด้านข้างนะครับ Honda แท้จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ก็อ่อนหน่อยนะครับ มันไม่ค่อยหนานะครับ แต่ก็น่าจะโอเคนะครับ ให้ดูถุง ถุงเขาก็เขียนว่า เกรด A สายอากาศ Gx สามสิบห้า นี่ครับ ถุงมันนะครับ ยี่ห้อนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมก็จะใส่ ใส่แล้วก็ประกอบ แล้วก็จะติดเครื่อง แล้วก็จะมาเช็คดูอีกทีว่ามันมีรั่วตรงไหนอีกนะครับ นอกจากสายตัวนี้แตกแล้วนะครับ ที่มันเลอะๆเครื่องมันมันรั่วตรงไหนอีกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตอีกทีนะครับ ตอนนี้กาวที่เขาซ่อมมานะครับ เป็นกาวแดงเห็นไหมครับนี่ ปกติเขาจะใช้ทีบอนนะครับ เวลาประกอบ เพราะว่ามันไม่มีประเก็นนะครับ ระหว่างไอ้เสื้อล่างเสื้อบนเวลาประกบกันนะครับ เขาจะใช้ทีบอนนะครับ หลอดสีขาวๆนะครับ ทาแทนประเก็นนะครับ แต่วันนี้เขาใช้กาวแดงนะครับ กาวรุ่นนี้ก็มีสีแดงกับสีดำนะครับ สองสี ก็ลองเดี๋ยวประกอบเติมน้ำมันเครื่องติดเครื่องดูนะครับ แล้วก็ดูการรั่วซึมตามตะเข็บรอยรอยประกบกันของเสื้อตัวล่างตัวบนนะครับ ส่วนซีล ซีลคอหน้าก็ไม่แน่ใจก็มีก็เป็นเป็นคราบเหนียวๆอยู่นะครับ คราบน้ำมัน แล้วก็ฝุ่นจับแต่ว่าไม่ถึงกับเลอะนะครับ เดี๋ยวก็จะจะดูครับว่ามันจะรั่วไม่รั่วครับเวลาติดเครื่องดูก็เช็คดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้ว ตอนติดเครื่องก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะลองติดดูนะครับ น้ำมันเครื่องเติมเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเบนซินหรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แยกน้ำมันก่อนนะครับ แยกเพื่อไล่น้ำมันออกจากคาบูนะครับ น้ำมันเก่าที่มันค้างๆอยู่นะครับ ก็ทำให้คาบูสะอาดและก็ติดง่ายนะครับ โอเคครับ โช้คตอนนี้โช้คแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ต้องติดดูนะครับ <laughs> ลืมเอาเอาโช้คลงนะครับไม่ได้นะ ครับก็จะติดเครื่องไว้สักพักนะครับ เพื่อรอดูว่าเวลาเครื่องร้อนนะครับ น้ำมันเครื่องมันจะมี รั่วซึมตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะผมก็จะติดไว้สัก สักยี่สิบนาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีรอยรั่วนะครับ แต่ควันจะเยอะสักหน่อยนะครับ สาเหตุที่ควันเยอะก็เพราะว่า เครื่องเป็นก็แหวนนี่แหละครับ แหวนกับผนังกระบอกสูบน่าจะมีปัญหานะครับ น่าจะเป็นรอยเป็นอะไรเลยนะครับ แล้วก็ปากแหวนก็น่าจะห่างนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องขาดนะครับที่เอาไปตัด มันก็ทำให้แหวนกับกระบอกสูบมันมีปัญหานะครับ เดี๋ยวก็ติดก็ติดง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าจะมีควัน เวลาเร่งก็ ไม่มีนะครับ ช่วงเดินเบา มันก็มีเป็นช่วงๆนะครับ ก็ต้องให้เจ้าของเครื่องมาดูน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะ นำเครื่องไปใช้งานนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเปลี่ยน ท่อ น้ำมันเครื่องที่มันแตกนะครับ โอเคนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ รอยเสื้อที่ทากาวประกบไปก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ